ชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีกับความน่ารักความสดใสในค่ำคืนวันพุธนะครับกับเกมใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าชิงร้อยชิงล้านนะครับเกมที่เรียกว่าท่านผู้ชมให้ความสนใจและก็ให้การต้อนรับกับเรื่องข่าวข่าวมาตอนนี้ตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มได้เห็นรายละเอียดแน่นอนเลย
ค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราทั้งสองคนนะคะจะทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เพื่อเฟ้นหาตัวเศรษฐีเงินล้านนะคะ ทุกๆ คืนวันพุธเวลาสี่ทุ่มทางช่องเจ็ดสีนี้ค่ะ
ครับเกมของเรานั้นจะเป็นคู่นะครับแล้วคู่ใดพิสูจน์ความเป็นคู่ได้ว่าเป็นคู่กันจริงๆมีความสัมพันธ์กันจริงๆเป็นคู่กันแน่นอน
ค่ะ
จะได้ไปหนึ่งล้าน
ค่ะเงินอะไรคะไหนคะ
โอ้ยตกตกไปบาทหนึ่งฮะตกไปบาทหนึ่งฮะ
เอาไหนล่ะแหมไม่น่าหลอกเลย เห็นไหมคะ เงินแค่บาทหนึ่งก็มีความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดูสิคะว่าใครจะได้เงินล้าน
ครับแล้ววันนี้นะครับเราเป็นรอบแรกของเกมครั้งแรกนะครับเป็นรอบของคู่ขวัญมีผู้ที่เข้าแข่งขันสี่คู่ครับ
ค่ะและสี่คู่นั้นนะคะ คู่แรกนะคะ เห็นคนหนึ่งต้องเห็นคนหนึ่งนะคะ เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ คู่ขวัญคู่แรกนะคะ คุณดอกดินกัญญามาและคุณอรสาอิสลางกุลณอยุธยาค่ะ
สบายดีนะครับ สบายดีนะฮะ
สบายดี ถามใครคะ
ถามทั้งคู่เลยครับ
อ๋อตอบที่ตอบนะดินตอบ
ดีใจครับที่มาเปิดรายการใหม่ในปีใหม่นี้
ค่ะ
อืม
ดีใจมากครับ
แต่คู่ยังเป็นคู่เก่าอยู่นะฮะ
ยังคู่เก่าอยู่
คู่เก่าแต่ว่ายินดีที่สนับสนุนคู่ใหม่ครับ
อ๋อ
ครับนี่คือคู่ขวัญคู่แรกนะครับคู่ที่สองนี่ก็เป็นคู่ขวัญเห็นหนึ่งคนก็ต้องเห็นอีกหนึ่งคนนะครับคู่เยื่อไม้วิระบำรุงศรีแล้วก็อรวีสัจจานนท์ครับ
ค่ะ
เป็นไงครับคู่นี้ สบายดีนะฮะปีใหม่
สบายดีค่ะ
ฮะคุณวิระสบายดีนะฮะ
ไม่ค่อยสบายครับ
เป็นอะไรฮะ
ทำไมคะ
ก็
เหนื่อย
กลัวจะแพ้เนี่ยฮะ
อ๋อกลัวจะแพ้เขาเรียกไม่สบายแบบ
อ๋อ
ไม่
เกร็งๆ
เขาเรียกเครียด
สบายใจไม่สบายใจ
<laughs> ไม่สบายใจค่ะสำหรับคู่ต่อไปนะคะ เรียกว่าเป็นคู่ทางวงการหนังนะคะเป็นคู่พระคู่นางคู่ขวัญเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณขจรศักดิ์รัตนนิสัยและคุณจันจิราจูแจ้งค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะ เป็นคู่กันมาตลอดในหนัง ตอนนี้ยังคู่กันอยู่ป่ะฮะ ในหนัง
ตอนนี้ไม่คู่แล้ว
อ้าวทำไมฮะ
แตกแยก
อ้าวแต่แยกเรื่องอะไรฮะ
อ๋อ จะทะเลาะกัน
กำลังแตกแยก
ดังแล้วแยกวง
อ๋อ อาจจะเป็นแผนแผนอำพรางคู่อื่น
เป็นแผน แยกคู่ อ่า
คู่ที่สี่ก็เป็นคู่ขวัญนะฮะเห็นคนหนึ่งจะไม่เห็นอีกคนหนึ่ง
เอ๊ะ
เอ๊ะ ยังไงล่ะคุณสุรศักดิ์วงศ์ไทยและก็คุณณัฐชาเปลี่ยนวิถีครับ คู่นี้คู่นี้มาได้ยังไงไม่ทราบเนี่ยฮะมาได้ยังไงฮะเป็นคู่กันยังไงฮะ
ฮะ คือจริงๆแล้วไม่มีใครรู้หรอกครับว่าผมเนี่ยเป็นคู่ที่แท้จริงฮะ
โอ้ เอาละ เอาละ นี่เพียงเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับและสี่คู่นี้เป็นสี่คู่ขวัญที่จะมาชิงชัยเกมชิงร้อยชิงล้านกับเรานะครับใครจะมีโอกาสเข้าไปชิงล้านอีกสักครู่กับชิงร้อยชิงล้านครับ
ชิงร้อยชิงล้าน ชิงร้อยชิงล้าน